ในส่วนของรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ลงพื้นที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ เพื่อที่จะไปตรวจประเมินนวัตกรรมนะคะ พัฒนาโครงการเครือข่ายเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ชุมชนนะคะ เดี๋ยวติดตามรายละเอียดจากรายงานนี้ค่ะ
นายมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการเพื่อคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทดีเลิศ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ ประเภทโดดเด่น พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.ดิเรก ปัทมสิริวัฒน์ประธานอนุกรรมการและคณะ ลงพื้นที่ตรวจประเมินโครงการนวัตกรรม พัฒนาโครงข่ายเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ชุมชนของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีนายบรรจงโฆษิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมคณะผู้บริหารและบุคลากรเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมให้การต้อนรับและนำเสนอข้อมูลโครงการพร้อมลงพื้นที่จริงการดำเนินโครงการนวัตกรรม
การลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะได้เห็นนวัตกรรมในมิติใหม่ เป็นนวัตกรรมทางสังคมนะครับที่เน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือว่าประชาชนเห็นด้วยร่วมด้วย แล้วก็ยอมที่จะ ให้สิ่งที่เป็นของตัวเองเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในส่วนรวม เดิมที่เป็นสังคมเมืองที่มีความสลับซับซ้อนแล้วมีปัญหามากมายเนี่ยก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพัฒนา แล้วสามารถที่จะเอาชนะปัญหาต่างๆเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์สูงที่สุด
โดยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้มีนวัตกรรมพัฒนาโครงข่ายเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ชุมชน ที่พัฒนาบริเวณคุ้มศรีสุวรรณตลาดสัตว์ทอง และบริเวณโดยรอบเพื่อแก้ไขปัญหาพื้นที่เสื่อมโทรมมั่วสุม ให้มีความสวยงามสำหรับทุกกลุ่มวัย พร้อมสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ซึ่งได้แก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่เขตโบราณสถานคูเมืองกำแพงเมืองร้อยเอ็ดโดยการบริหารพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนอย่างเป็นระเบียบ อีกทั้งยังพัฒนาเส้นทางสัญจรให้มีความปลอดภัยทำให้เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นเมืองน่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่ดี และมีพื้นที่สีเขียวอย่างยั่งยืน
มองเห็นความสามารถในการที่จะทำให้ทุกฝ่ายมาร่วมมือกันได้ และผมว่าเป็นการมองการไกลก็คือการพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับ ซึ่งจะมีผลระยะยาวเป็นหลายๆสิบปีนะครับ แล้วก็ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจก็เกิดขึ้นอย่างเห็นเป็นรูปธรรม
สำหรับเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นลักษณะเมืองพิเศษ เราเป็นเขตเมืองเก่าคำว่าเมืองเก่าเนี่ยก็มีร่องรอยของคูเมืองที่มีความสลับซับซ้อน มันมีหลายช่วงหลายชุมชน เราก็ได้แก้ไขปัญหานี้มาโดยตลอดตั้งแต่ปีพ.ศ.
2538 เป็นต้นมาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ 100% กลายเป็นพื้นที่สาธารณะที่ให้ชุมชนสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจลูกหลานครอบครัวมาพบปะมาสังสรรค์กันมาใช้พื้นที่นี้เกิดประโยชน์อย่างมากมาย
เป็นนวัตกรรมทางสังคมแนวใหม่นะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะต้องตระหนักและเห็นค่าของการมีส่วนร่วมของประชาชน รวมถึงการให้ประชาชนเข้ามา ในการวางแผนในการจัดการในการใช้ประโยชน์ สิ่งสำคัญที่สุดที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือประชาชน ของเทศบาลร้อยเอ็ดมีความสุขขึ้นนะครับ เกิดการค้าการลงทุน การตัดสินใจในการลงทุน แล้วก็ที่สำคัญคือเศรษฐกิจของที่นี่เนี่ยไปได้ดีมาก
ธนาทิพย์สุวรรณพัฒน์ถ่ายภาพ ปรัชญาวิทย์แตงจันทึก ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน